อร่อยไหมครับ เช้านี้มาทำข้าวต้มไก่ให้นะ อืม เก่งมากลูกเก่งมาก เออนี่มาเร็วลูก อือหือเก่งมากเก่งมากลูก อืม เอาอย่าให้เข้าจมูกสิลูก เอาเข้าตาแล้วเอา <laughs> เอาเข้าปากดีๆสิครับ อืมเอาตักใหม่ ตักใหม่ ตักใหม่ ตักให้ดีลูก อืม ตักให้ดีครับลูก อืม มามมามมามสกิปครับ หนู หนูครับ สกิปอร่อยไหมครับลูก อร่อยไหมครับ ไหนบอกมาสิอร่อยไหม อร่อยป่ะ อือหือ